เห็ดมีแต่ดอกงามๆเด้อตานี่ ว้าวงาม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  โอ้ยดอก เกือบแม่นบ่เห็นผงกระตาลงเกือบถึกเห็ดพุ่นน่ะ เห็ดย่างสวยเลย ในกันในแปลงไม้เด้อพี่น้องสวัสดีกันตอน สวยๆจักหน่อย มาแปลงไม้แล้วมาทงให้ทงหน้าเจ้าของบัดนี้ อันนี้ก็คือป่าทงหน้าของยายนี่แหละ หันไปได้ในไฮในเราพี่น้องบ่ได้หลายดอกได้ ตาหน่อยก็บ่เต็ม เห็ดบ่ทันได้ใหญ่เราก็มาหาพี่บัดนี้ มาหาน้ำไห้น้ำหน้าบัดนี้ จะได้สิมานบ่หาเลาะมันซะก่อน มาพออยู่นี่ดอกนึง โอ้แม่นสิมานแล้วบ่น้อ ตัดขานี่ยายตัดขาเอาหมองกินได้โลดเด้อพี่น้องสิบ่ได้มาสอมมาแซมอีหยังอีกว้าวนี่นะ โอ้ยผิดกำลังเกิดกำลังเกิด โอ้ย อันนี้คือจะจงไปสักวันเด้อพูน่ะ นะ ปาดออกอย่างไหลเลย โอ้ยออกอย่างงามเลยพูน่ะ ไปพี่ไปพี่ เฮ็ดเปิดให้เพิ่งสักคนพี่น้อง ปาด เห็ดกำลัง กำลังเกิดแต่ว่าในไงเดี๋ยวเอาไว้ก่อน โอ้ พูน่ะ ยังหาจนล่าเด้อพี่น้อง <coughs> บ่ใครมีบ่ทันได้ออกกันได มาหาอยู่เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่งบอกบักไงพุ่นน่ะ ปาดพุ่นน่ะ เห็ดดอกนี้โอ้ พองหักกับพองนั่นบัด พุ่นน่ะ โอ้ยดอกนี่เนี่ย พุ่นน่ะ ว้าว ปาดอย่างสวยงามเลยพุ่นน่ะ สวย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  นะ จึ๊บ โอ้ เกือบแม่นบ่เห็น ปาดหลายเติบ ดอกน้อยก็มีอยู่พุ่นน่ะ ปาดมันสิออกเริ่มออกเต็มป่าแล้วตัวนี้ เหลือสองสามดอกมันได้ไง หลายคน ไปก่อนไปก่อนดอกงามพี่น้อง หาอยู่ในป่านั่นพี่น้องได้ ได้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะแล้วก็ยายก็สิพามาหารับเลาะนี่สักก่อนบัดนี้ เลาะหมองเฮ็ดหน้าปังเด้อ แต่ว่าวานเขาหน้าปีไว้แล้วนะ คนมาตกใส่เขาก็บ่เกิดหาละหมอง สิมาหาน้ำเลาะนี่ล่ะ ฝนตกแห้งๆเพื่อเพิ่นออก มีอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ พุ่นน่ะ บ่ทันได้ใหญ่พี่น้องเอาบ่ทันได้เลยพุ่นน่ะ โอ้ยเห็ดหลายอยู่ น้ำคู่หน้านี่ก็ออกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ พาไปหาหมอง พื้นทำหาบไรเดียวหั่นล่ะ บ้านเห็นหลายเติบอยู่ส่งสิใหญ่อยู่ดอกเมิน ไปลุ้นนำกัน บางนี่ก็เกิดอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่พามาเก็บหมองนี้อีกคือเก่าเด้อพี่น้อง <coughs> มาหมองเก่าเมื่อวานนี่แหละได้เครื่องกระตา เห็ดบ่ทันได้ใหญ่ อยากสิพามาหาเบิ่งมื้อนี้อีก พอจะได้เติมกันกับอัน ที่เก็บมาแต่แปลงพุ่นละ แปลงพุ่นก็บ่ได้หลายปาด ผงกระตาลงเกือบถึกเห็ดพุ่นน่ะ เห็ดย่างสวยเลย เห็ดซุปหนึ่งน่ะ ปาดงามงามงามพี่น้องเห็ด เห็ดมื้อนี้ออกสิใหญ่ประมาณนี้ล่ะก็สิ พอดี หมูแหลกเด้อ หมูแหลกของปลานี่ ปาดขาอย่างยาวเลย นี่ประมาณนี้แล้วเด้อพี่น้องก็ยังพอกิน ปาด เกิดในป่าหญ้า ปาดขา โอ้ย เถาซ้ำ เถาซ้ำเถาซ้ำพี่น้องเอาก็ได้ละ โอ้ย ซ้ำนี่ก็ไข่แน่ โอ้ยังสวยๆ โอ้ยดอกเห็ดดอกนี้เนาะ งามงาม เก็บเห็ดดอกบานๆแบบนี้ค่อยจังเดี๋ยวเห็นดีเด้อบ่ได้ใครหาบันได เดี๋ยวเห็นโลด คนบานพุดออกขึ้นจากใบยูคาใบยูคาบ่ได้ปลูก เดี๋ยวไปเห็นเพอเวอร์เพเวโลดพี่น้องหาง่าย อู้ยอย่างสวย แต่ดอกหนาๆอ้วนๆ เห็ดป่านี่บ่ผิดหวังเด้อ พอดีพอดีเห็ดมัน พี่น้อง ปาดสองดอกนี่แม่ สองดอกงามงาม โอ้ อย่างงามเลย ชึบ ดับพี่น้อง โอ้กล่องถล่ม กล่องล่มกล่องล่ม โอ้ดอกนี่ไง ปาดเกือบเท่า ปาดขนาดเก็บเมื่อวานนี่ไปบ่ก็ยังบ่เห็นอยู่ ในบานป่านนี้ อย่างละดอกสองดอกแต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆนะ ดอกใหญ่ๆอ้วนๆคาดว่าก็จะเต็มตาไว้อยู่ดอก โอ้ โอ้ อย่า โอ้อย่างงามเลย เห็ดมือนี้มีแต่ดอกงามๆดอกพอดี สำหรับปลานี่เด้อพี่น้องเอ้ย สองดอกนี่ก็พอท่านใหญ่ๆปานใดก็เอาซะก่อนอยู่ ไก่โมงงาม งาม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  ใกล้จะเต็มตาแล้ว ดอกเห็ด ดอกบานสองดอกสามดอก โอ้พี่ดอกนี่ไกล โอ้ย หมดสิทธิ์พี่น้อง ว้าดอกนี้เบิ่ง เอาได้บ่ โอ้ยเบิดสิทธิ์ เขาเขา สองดอก โอ้หอนเอาขนาดเลย เอามาคักๆเห็ดกะ ดอก กะสิเทาแล้วก็สิเศร้าออกซะก่อนพี่น้อง แล้วเพิ่นเอามาคักแล้วฝนก็สิตกบัดนี้ ตกก็สิตกอย่างแห้งเลย ว้าวมาพออยู่นี่ พออยู่นี่หมู่หนึ่ง ค่ะปลาก็สิเต็มตาอยู่ดอกนี่มีแต่ดอกบานๆ เต็มตาแล้วเด้อ เอาละเด้อ นี่อีสานบ้านดุงกับยายพี่น้อง พามาเก็บเห็ดยูคาหรือเห็ดผึ้งขมมา มาสอง สองหม่องกับนี่ล่ะ ปลานั่นก็บ่ได้หลายก็มาเก็บปลานี่เติม ได้เต็มตาพอดี คลิปนี้ยายก็ขอเก็บจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดของยายเห็ดมีแต่ดอกงามๆเด้อตานี่ มาได้ดอกบานนี่สองสองสามดอก ค่ะได้จะไปเอาตาไม้มาใส่ก่อน ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งพี่น้องมาติดตามเบิ่งเห็ดของยายนี่ หน้านี่สิได้เห็ดหลายส่ำใด ออกหลายส่ำใดแต่ละปี ติดตามมากันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า